ครับก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาซ่อมเชี่ยงตัดหญ้านะครับ gx35 ครับมีปัญหาครับ คือเชี่ยงตัดหญ้าไม่ขาดครับ เช็คทุกอย่างแล้วนะครับ เช็คที่คาบู นะครับ เช็คที่คาบูหรือว่าลูกสูบ นะครับ หรือว่าแหวนนะครับเนาะ เช็คหมดแล้วครับคาบูก็ปกตินะครับ แหวน นะครับ แหวนลูกปืนก็ปกติครับ ไม่มีอะไรเสียหายครับข้างในนะครับเนาะ แต่พอผมมาเปิดเจอนะครับ เปิดเจอ ฝาครอบวาล์วนะครับ เปิดฝาครอบวาล์วออกนะครับ มาเจอนะครับ นี่ครับ ขากระเดี่ยงวาล์วขากระเดี่ยงวาล์วตัวนี้แน่นเลยครับ แน่นเลย ฝั่งท่อไอเสียนะครับ ฝั่งไอเสียนะครับ แน่นนะครับ เวลาเร่ง นะครับ เวลาตัดหญ้านะครับ เร่ง เขา สะดุดนะครับเนาะ ตัดหญ้าไม่ขาดครับ ไม่มีกำลังคล้ายๆ เชี่ยงไม่มีกำลังครับ ส่วน ID ไม่เป็นไรครับ ยัง ใช้ได้ทำงานปกติครับ ยังโยก ได้นะครับ ส่วนฝั่งของ ID นะครับ แต่ฝั่งของไอเสียแน่นเลยครับ นี่ครับ แน่นเลยครับ นี่ ไม่กระดุกเลยครับ นี่เรามาทำการแก้ไขครับ วิธีเอาออกนะครับ ขากระเดียงวาล์วออกนะครับ นี่นะครับเนาะ ก็ ผมจะใช้เหล็กตัวนี้นะครับ เหล็ก6 มิลเบานะครับ นี่เหล็ก2 หุนเบา ผมจะใช้ตอกออกนะครับ ตอกตรงนี้นะครับเนาะ เพื่อจะทำการแก้ไขครับ ตามจริงแล้วลักษณะของเชี่ยงยนต์นะครับ เวลาเราตัดไปมันต้องเร่งขึ้นนะครับ เสียงมันต้อง เสียงบั้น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 นะครับ แต่นี่เสียงสะดุดครับ เสียงเร่งขึ้นเป็นบางช่วงครับ เสียงจะขาดขาดหายหายครับ เสียงนะครับ คล้ายๆน้ำมันเดินไม่สะดวก แต่ก็เช็คที่คาบูแล้วไม่เป็นไรครับผม ทีนี้เรามาทำการเอา ขากระเดี่ยงวาล์วออกครับ ถ้า ไม่เอาไขควงแบนนะครับเนาะ ก็หาอะไรมาตอกมากระเทาะออกค่อยๆตอกเบาๆครับ ค่อยนะครับเนาะ ระวังจะไปโดนชิ้นส่วนอื่นครับ แน่นเลยครับ ตอกสลับด้านนะครับ ข้างในข้างนอก ค่อยตอกครับ แน่นมากแล้วครับ ขยับออกมาเล็กน้อยแล้วครับ นี่ครับ ก็ออกมาเยอะพอสมควรแล้วครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ย ถ้าตัวนี้ไม่ออกไม่กระเด็นออก ก็ตัวนี้ก็จะหลุดออกครับ นี่นะครับ ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ถ้า ฝั่งนี้ไม่ออกฝั่งนี้ก็จะหลุดออกนะครับเนาะ นี้ก็ผมก็จะเอาเหล็ก มาเสียบใส่รูนี้แล้วก็ต่อออกเลยครับนี่ เพราะ มันจะออกข้างนี้นะครับ จะออกข้างนี้ ผมจะส่งออกข้างนี้เลยนะครับ นี่ ดูดออกแล้วครับ ตัวนี้ออกนะครับแต่ อันนี้ยังแน่นอยู่นะครับถ้าปกติแล้วก็จะออกมาเป็นชุดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับขากระเดียง นะครับเนาะทีนี้ผมจะ มาส่งทางด้านนี้ออกอีกครับ นี่ครับ ค่อยครับ เดี๋ยวจะไปโดน ชิ้นส่วนตัวอื่นเสียหายนะครับ นี่หลุดออกมาแล้วครับ นี่นะครับเนาะ หลุดออกมาแล้วครับ ครับก็แก้ไขเสร็จเรียบร้อยครับผม ก็ ขยับได้แล้วนะครับ นี่ครับ ขยับได้แล้ว ไม่แน่นแล้วนะครับทีนี้ แก้ไขแล้วครับทีนี้มาดูวิธีการเอา ขากระเดี่ยงวาล์วใส่ครับผม นี่นะครับ แรกเราก็ต้องให้ขากระเดี่ยงวาล์วทั้งสองด้านนะครับมารับกับบานี่นะครับ บ่าตัวนี้นะครับ นี่มันจะมีตำแหน่งอยู่นะครับ ทั้งสองด้านสองข้างนะครับ เรามา กลับมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ขากระเดี่ยงวาล์ว ลงนะครับ ตัวนี้บ่าตัวนี้ก็ต้องรับกับไอ้ตัวนี้นะครับ นี่ครับ เราใส่นะครับ เราจะประกอบนะครับ เราต้อง เล็งศูนย์ดีๆก่อนนะครับที่จะใส่นะครับ ให้ รับกันทั้งสองด้านนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ เราก็โยกดูครับว่าเสมอกันแล้ว บ่าทั้งสองข้างได้กันนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ ประกอบเลยครับ นี่นะครับอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เราจะใช้ชิมเป็นชิมคอม้านะครับ ชิมคอม้า เราจะค่อยๆ หนีบเข้านะครับชิมคอม้า ระวังจะไปโดนชิ้นส่วน อื่นนะครับ ก็ดูให้ดีครับ จังหวะ ให้ บ่าทั้งสองข้างนะครับรับกันนะครับ กับ เสียสูบนะครับ นี่ครับ ถ้าได้ที่แล้วก็ เข้าเลยครับประกอบเลยครับ ทำใจเย็นครับ ค่อยขบเข้าครับ ระวังคีมจะไปโดนชิ้นส่วนอื่นนะครับ ก็ ปรับคีมเข้าอีกครับปรับคีมเข้าอีกนะครับ ปรับปากคีมเข้าไปเรื่อยๆครับ เข้าให้สุดนะครับ มันจะมีร่องเล็กๆคล้ายๆร่องเฟียงนะครับ อยู่ที่ก้าน ขากระเดี่ยงวาล์วนะครับ ยังอีกนิดนึงครับ นี่ครับมันจะโยกได้แล้วครับ เดี๋ยวเข้าผมเอาเข้าอีกนิดนึงครับ เข้ามาสุดแล้วครับโค้งแล้วครับผม นี่นะครับ คอนได้แล้วครับทีนี้ เมื่อกี้นี้แน่นเลยครับ ไม่ติงเลยครับไม่ขยับเลย แต่ตอนนี้ขยับแล้วครับขยับได้แล้วปกติแล้วครับ นี่ก็ ใช้งานได้แล้วครับทีนี้ ก็ถือว่าโอเคครับ การใส่ขากระเดี่ยงวาล์วนะครับ บ่าทั้งสองข้างก็จะมา รับกันกับ เชื้อสูบพอดีนะครับ บ่าตรงนี้แล้วก็บ่าตรงนี้นะครับแต่ละข้างนะครับ กับบ่าขากระเดี่ยงวาล์วนะครับ ครับ มาถึงขั้นตอนนี้ครับ เราก็จะ ใส่ นะครับเฟียงลูกเบี้ยวนะครับเฟียงลูกเบี้ยว ก่อนที่จะใส่เฟียงลูกเบี้ยวเราก็ มาทำการตั้ง mark ก่อนครับ นี้ก็เป็น mark จานไฟนะครับ มันจะมีสลักอยู่ข้างในครับพอเราขันน็อตตัวนี้เข้าแล้วประกอบน็อตตัวนี้เข้าแล้วจะมองไม่เห็นสลักนะครับ ทีนี้ ผมก็เลย mark ตำแหน่งไว้นะครับตรงที่ สลักอยู่นะครับ ตรงนี้ครับ ผมเอากาเคมีฉีดไว้นะครับ นี่ครับศูนย์กลางของสลักนะครับ นี่ก็จะมาตรงนี้พอดีครับกึ่งกลาง ของ ฝาครอบจานไฟนะครับ ศูนย์กลางก็จะมาตรงอยู่กับ รูนี่ครับ นี่ครับตัว ตรงกับหัวน็อตนี่ครับหัวน็อต คอยไฟนะครับได้ศูนย์กลางพอดีครับจะตรงไปอยู่กับที่ หัวเทียนครับ ศูนย์กลางผ่าศูนย์กลางเส้นผ่าศูนย์กลางลงมาตรงนี้นะครับ มาตรงหัวน็อต คอยไฟนะครับ เส้น นี้ครับ จะเป็น จังหวะที่ ลูกสูบนะครับลูกสูบขึ้นสูงสุดนะครับ จุด สูงสุดครับ ลูกสูบขึ้นสูงสุดจุดปลายบนนะครับสูงสุดนะครับนี่ เวลาเราจะใส่นะครับ นี่เราก็ตั้งไว้แบบนี้นะครับสำหรับจานไฟ นี่ครับผม มันจะตรงกันหมดทุกอย่างเลยครับ นี่สำหรับสลักที่เราใส่ จานไฟนะครับ ตรงนี้นะครับ ตามที่ผมมาร์กไว้นะครับเส้นก็จะขึ้นผ่าศูนย์กลางมากับฝาครอบจานไฟกับจานไฟมานี่แล้วก็มาตรง น็อตตัวนี้นะครับตัวข้างล่างของคอยไฟนี้นะครับ แล้วจะ ผ่าเส้นศูนย์กลางมาตรงกับที่ ใส่หัวเทียนนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการ นี่ครับ หรือเราจะนะครับ เราจะขยับหาก็ได้นะครับ ขยับหา นี่ครับ หาไขควงหา เหล็กหาไม้อะไรก็ได้นะครับแย่ดูนะครับแย่ตรงที่ช่องใส่หัวเทียนนะครับ นี่ครับ เราก็ขึ้นมาดูนะครับ ถ้า นี้ แสดงว่าลูกสูบขึ้นมาสุดแล้วครับ ศูนย์ตายบนแล้วครับ ก่อนที่เราจะใส่ เฟียงนะครับ ใส่เฟียงลูกเบี้ยวนะครับ ใส่สายพานราวลิ้นนะครับ ผม นี่ครับ นี่ ถ้าเราขยับ ไปอีกนิด มันก็จะลงลึกครับ แสดงว่าลูกสูบลงต่ำแล้วครับ เราจะตั้งวาล์วตั้งศูนย์ไม่ได้นะครับ นี่มันมีจังหวะ mark ของเขาอยู่นะครับ ถ้าเราตั้งไม่ได้เชื่องก็จะไม่ติดครับ ติดยากครับ นี่นะครับ ไม่ว่าเชื่องอะไรครับเขามี mark ให้หมดนะครับ เฟียงทุกตัวก็ต้องมี mark นะครับ ใส่ให้ตรงกันนะครับ ถึงจะได้รอบนะครับ เชื่องยนต์ถึงจะติดง่ายทำงานคล่องนะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่แสดงว่าขึ้นมา สูงสุดแล้วครับ จุด ตายบนของลูกสูบแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาทำการใส่ เฟียงลูกเบี้ยวกันครับ ใส่เฟียงลูกเบี้ยวครับ นี่นะครับ ใส่เฟียงลูกเบี้ยวครับ ส่วนเฟียงลูกเบี้ยวนะครับ มันจะมีลูกศรนะครับ ลูกศรอยู่ทั้งสองด้านนะครับ ผม มีลูกศรเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เล็กๆนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ นี่ครับ อยู่ข้างบนนี้นะครับ อาจจะมืดหน่อยครับ มองไม่เห็นครับ บรรยากาศ เป็นอากาศฝนครับวันนี้ นี่ครับ รูปสามเหลี่ยม นี่ครับ แล้วก็อยู่ ด้านหน้านี้ก็มีครับ มีทั้งสองด้านนะครับ รูปสามเหลี่ยมนะครับ ให้ เราเอาขึ้นข้างบนนะครับ ขึ้นข้างบน ปลายแหลมๆขึ้นข้างบนนะครับ ทีนี้เราก็ มาใส่กันครับ นี่ก็เป็นสายพานนะครับ สายพานราวลิ้นนะครับ เราก็ จับสายพานในนี้ก่อนนะครับ เราก็จะใส่ไปอย่าง เราจะใส่ไปอย่างนี้ครับ เอาด้านนี้ออกนะครับ นี่ครับ ด้านนี้ออกครับ เข้าหันเข้ามาหาตัวเราครับ ด้านนี้อยู่ข้างในครับผม แล้วก็ใส่ไปนะครับ ใส่ลงไป ให้จุดสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยม ให้มันตรงกับรูสลัก นี้นะครับ สลักที่เรา เพียงลูกเบี้ยวนี่นะครับ เรา เล็งดีให้ดีๆครับ นี่ครับ ตรงแล้วนะครับ ตรงแล้ว ตัวนี้ก็จานไฟก็ตรงกับ ที่ผมมาร์กไว้นะครับ นี่ จุดศูนย์ตายบนของลูกสูบแล้วนะครับ ขึ้นลูกสูบขึ้นสูงสุดนะครับ ทีนี้นะครับเนาะ ทีนี้เราก็ ใส่สายพานราวลิ้นนะครับ ใส่ไม่ยากครับผมค่อยเอาขึ้นทีละด้านครับ นี่ครับ ค่อยจับขึ้นทีละด้านนะครับ บิดมากๆครับ นี่ครับสายพานราวลิ้นเสร็จนะครับ มาร์กก็จะอยู่ตรงรูครับรูสลักนะครับ มาร์กรูปสามเหลี่ยมนะครับ นี่ครับ มาร์กตัวนี้รูปสามเหลี่ยมข้างจะมีทั้งสองด้านนะครับสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับจะอยู่ตรงรูสลักนี้นะครับ นี่ครับตามเส้นแถบของเชื้อสูบนี้มาพอดีนะครับ ทีนี้เราก็ใส่สลักครับ นี่ก็เป็นสลักนะครับ สลักเราก็ เสียบเข้าไปครับ นี่ครับ นี่ครับ เสียบเข้าไปครับ นี่ครับโอเคครับเรียบร้อยครับผม สำหรับการตั้ง มาร์คตั้งศูนย์นะครับลูกสูบขึ้นสูงสุดจุดตายบนนะครับของลูกสูบนะครับ ทีนี้เราจะ มา ตั้งวาล์วกันนะครับทีนี้ เราจะมาตั้งวาล์วกัน ทีนี้ น็อตใส่ก่อนนะครับผมขันออก นี่ครับ วิธีตั้งวาล์วก็ไม่ยากครับ เชื่อไม้เชื่อมือแบบบ้านๆครับผมจะเอาใบเลื่อยตะเลนะครับไม่มีแผ่น อะไร เป็นช่างท่านอื่นเขานะครับ นี่ผมจะเอาใบเลื่อยตะเลครับ จะเอาประแจเบอร์8นะครับ เบอร์8คลายน็อตล็อกออกก่อนนะครับ แล้วก็ 8คลายน็อตล็อกออกก่อน ค่อยครับ นี่ครับคลายน็อตล็อกออกก่อนนะครับ นี่แล้วก็ใบเลื่อยตัดเหล็กนะครับใบเลื่อยตัดเหล็กของเรานี่นะครับ สอดเข้าไปเลยครับ ให้การระยะให้พอดีนะครับไม่ห่างเกินไปแล้วก็ไม่ชิดเกินไปนะครับ แต่ว่า สำหรับข้างนี้ จะเป็นวาล์ว ID นะครับวาล์ว ID ให้พอดีครับ ว่าเราถอดใบเลื่อยออกมาแบบสบายๆนะครับ ง่ายๆนะครับอ๋อแค่นี้นะครับถ้าพอประมาณแค่นี้ก็ ทำการล็อกครับ เรา หันน็อต ตัวผู้เข้าไปลงไปนะครับ ถ้าเข้าที่แล้วเราก็ ทำการล็อก น็อตตัวเมียครับ เราก็จับสามเหลี่ยมไว้ครับ ทำการล็อกเลยนะครับ นี่นะครับ ขันพอตึงๆมือพอประมาณนะครับ ขันแน่นเกินไปเดี๋ยวแตกหักอีกนะครับ ร้อยครับผม นี่นะครับ พอดีนะครับ มาข้างนี้ครับผม มาข้างฝั่งไอเสียครับฝั่งไอเสียนะครับ ข้างฝั่งไอเสียครับ ครับทีนี้ก็มาตั้งทางฝั่ง ไอเสียนะครับ ฝั่งไอเสียนะครับเราจะเอาระยะห่าง เท่ากันกับ ID หรือว่า ห่าง มากกว่ากันนิดนึงก็ได้นะครับ ผมจะปรับให้นะครับ จะให้ห่างกว่า ID นิดนึงนะครับ นี่ครับพอประมาณนี้นะครับ ID ก็ทรงจะค่อนข้างที่จะ ฝืดนิดนึงครับ ส่วนไอเสียก็ ข้างหลวมนิดนึงครับ ได้แล้วก็ ขันน็อตเลยครับผม แค่นี้นะครับ ก็ ถือว่าเสร็จนะครับวาล์วสองด้านนะครับ แล้วก็ประกอบฝาวาล์วเลยนะครับ ประกอบฝาวาล์วแล้วก็ ประกอบทางด้านนอกด้านอะไรก็ เรียบร้อยก็ลองสตาร์ทดูครับ ครับวันนี้ก็ประกอบเชื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่ถังน้ำมันใส่ รางสตาร์ทนะครับ ใส่วาล์วใส่อะไรเรียบร้อยครับ เหลือแต่ใส่ แผ่นคลัตช์ครับ นี่นะครับ แผ่นคลัตช์จะใส่ตรงนี้นะครับแผ่นคลัตช์นะครับประกอบฝาครอบอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ จากที่เราตั้งวาล์วตั้งอะไรแล้วนะครับเราวิเคราะห์ดูแล้วว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรเชื่อง gx35 เชือกนี้ทำไมเร่งไม่ขึ้นตัดหญ้าไม่ขาดนะครับ เป็นเพราะ ขากระเดี่ยงวาล์วครับแน่นนะครับ ฝั่งวาล์วท่อไอเสียนะครับ ไม่เปิดนะครับไม่ทำงานนะครับทำให้เร่งไม่ขึ้นนะครับ ในกรณีนี้ผมก็ได้แก้ไขแล้วนะครับ มันแน่นเลยครับแน่นไม่ขยับขยับไม่ได้นะครับขากระเดี่ยงวาล์วนะครับ ไม่ทำการแก้ไขถอดออกมาแล้วก็ประกอบใหม่ตั้งวาล์วตั้งอะไร แล้วก็ตั้งศูนย์ mark ศูนย์อะไรศูนย์จุดสตาร์ทศูนย์ลูกสูบอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เรามาประกอบภายนอกเสร็จเรียบร้อยครับ ปัญหาแต่ละปัญหาไม่เหมือนกันนะครับสำหรับเชี่ยงตัดหญ้านะครับเนาะ บางครั้ง นะครับบางครั้งที่เรา เร่งไม่ขึ้นมันก็หลายกรณีครับบางครั้งอาจจะเป็นเพราะคาบูหรือว่าอาจจะเป็นเพราะลูกสูบเป็น เพราะแหวนนะครับ แต่ละเชี่ยงนะครับอาการคล้ายๆกันแต่ จุดที่แก้ไขจะไม่เหมือนกันครับ แต่ละเชี่ยงนะครับ หรือจะเป็นเพราะ แผ่นคลัตช์นะครับแผ่นคลัตช์สึกก็ เกี่ยวกันเหมือนกันครับที่เชี่ยงเร่งขึ้นอยู่แต่ตัดหญ้าไม่ขาดนะครับ แสดงว่าแผ่นคลัตช์หมดนะครับ เชี่ยงทำงานปกติแต่ตัดหญ้าไม่ขาดแสดงว่าแผ่นคลัตช์หมดนะครับ เหมือนผ้าเบรกรถมอเตอร์ไซค์ของรถเชี่ยงของเรานะครับถ้าผ้าเบรกหมดก็เราก็เบรกไม่อยู่นะครับ ผมได้ทำการแก้ไขแล้วครับเรียบร้อยครับสำหรับ gx35 เชี่ยงนี้นะครับ การเร่งไม่ขึ้นนะครับสะดุดนะครับ ไม่เป็นเพราะคาบูนะครับไม่ใช่คาบูแล้วก็ไม่ใช่ผ้าเบรกและไม่ใช่ลูกสูบนะครับ แหวน ผมเลย ได้หรือถอดดูหมดแล้วนะครับ อาการก็เป็นขากระเดี่ยงวาล์วแน่นครับฟังท่อไอเสียครับไม่ขยับไม่ได้ครับเปิดทำงานไม่ได้นะครับ ทำงานไม่ได้ตามปกติครับแน่นนะครับเปิดได้แต่ฝั่ง ID นะครับ ทีนี้ก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วครับทีนี้เรามาติดฟังเสียงดูนะครับเชียงนี้ก็ใช้มาหลายปีแล้วครับ20 ปี 30 ปีแล้วครับผมนี่ เรามาฟังเสียง เชียงดูครับ จะเป็นยังไง เปิดโชคก่อนครับ เช็คน้ำมันสักหน่อย เดี๋ยวผมปรับ รอบเดินเบาช่วยนิดนึงนะครับ จะชก ปรับขึ้นอีกนิดครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ จะเร่งขึ้นนะครับเร่งจะไม่สะดุดนะครับเขาจะดังแบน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 นะครับ ก็ แสดงว่าใช้ได้แล้วครับตามปกติครับ รอบเดินเบาสักหน่อยครับ รอบเดินเบาก็ปรับเวลาช่วงเย็นๆนะครับ นี่ครับ ก็มีแค่นี้การแก้ไขนะครับ เครื่องตัดหญ้าบางกรณีเครื่อง ดับก่อนครับ มีแค่นี้ครับ การแก้ไขแต่ละจุดแต่ละจุดของเครื่องไม่เหมือนกันครับ ความเสียหายหรือว่าตรงที่ จุดที่เป็นนะครับ จะไม่เหมือนกันแต่ละเชือกครับเราต้องวิเคราะห์ ดีๆนะครับ วิเคราะห์ดีๆ ดูให้ดีๆ ว่าจะเป็นเพราะสาเหตุอะไรจุดไหนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์และ มี ความรู้เล็กๆน้อยๆและเป็นแนวทางสำหรับช่างมือใหม่นะครับ สำหรับคนที่กำลังหัดทำนะครับ ส่วนผมเองก็ไม่ค่อยได้ซ่อมหรอกครับเชื่องนะครับเนาะส่วนมากก็ ซ่อมของตัวเองครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ ไถเดินตามไม่ว่าจะเป็นรถไถ คูต้าอะไรก็ซ่อมเองหมดนะครับ เชื่องฉีดยาเชื่องไม้เชื่องมือการเกษตรก็ซ่อมเอาเองหมดนะครับอันนี้ก็เราก็ประหยัดค่าแรงประหยัด ค่าใช้จ่ายไปอีกอย่างนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ